กราบสวัสดีเนาะแม่แซมไซกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามีสูตรลาบปลาดุกมาแบ่งปันครับวันนี้ลาบปลาดุกใส่มดแดงด้วยสูตรนี้พ่อแม่พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นครับวันนี้ก็อยู่ทุ่งนาบิ๊กสุรินทร์อีกเช่นเคยครับมีพี่จุ๋มพี่เสกและอีกหลายๆคนครับวันนี้ตั้งใจพากันมาหว่านแหครับแต่น้ำโคลนเยอะเลยไม่ได้ครับพี่คนนั้นบอกว่าไม่เชื่อลงไปดูนั่นไงโดนแล้วหนึ่งดอกครับวงการนี้เถื่อนครับไม่แน่จริงนี่อยู่ไม่ได้ครับโดนเล่นกันไปหลายคนครับก็หยอกล้อสนุกสนานตามคนสนิทกันและรู้จักกันนั่นแหละครับอันดับแรกก็มาเอามดแดงกับอาจารย์บิ๊กนี่แหละครับมดแดงเราจะเอา2รังนะครับถ้าเอารังเดียวเขาว่ากินกันเยอะๆแล้วจะทะเลาะกันครับต้องเอาไป2รังครับถึงจะไม่ทะเลาะกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อของบ้านผมนั่นแหละครับตั้งแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่โบราณมาแล้วครับ
เห็นชัดรอเรือมันคัดต่อนายเกิน
ในส่วนของปลาดุกเราก็จะเอาไปย่างให้แห้งๆก่อนละครับแล้วเอามาแกะออกแบบนี้ครับเอาแต่เนื้อและเอาไปสับครับ
พูดตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับหนุ่มตรอกราว
สาวได้มาทักที่มักถูกหักอกแต่งตัวมาซอโซกระปรกน้องเลยไปซบอก
ในส่วนของพริกลาบเราก็มีพริกกระเทียมข่าตะไคร้หอมหัวแดงนี่แหละครับเอาไปคั่วและเอามาตำให้ละเอียดเลยครับในส่วนวัยรุ่นสุรินทร์หรือว่าพี่เต๋านี่ก็เป็นคนช่วยย่างช่วยสับกับผมนี่แหละครับสลับกันไปมาในส่วนของอาจารย์บิ๊กก็รับหน้าที่ซอยเครื่องหอมและน่าจะเป็นหน้าที่ของการคลุกเคล้าด้วยครับวันนี้เป็นการปรุงก็ยกหน้าที่ให้เป็นอาจารย์บิ๊กเลยครับ เมื่อผมสับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามดแดงสับรวมลงไปเลยครับอาจารย์บิ๊กรับหน้าที่เป็นคนสับครับ
กลับขแม่เสราะแสรเสรนยืงชวนน้องมารำกันตรึมเสียงต่อดังซึ้งยามสีสาย ยามเย็นลมโชยพัดโบกโบย
เมื่อสับทุกอย่างจนละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกลาบของเราลงไปเนี่ยแหละครับแล้วก็โคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันครับในส่วนของการปรุงเราก็จะใส่ข้าวคั่วรสดีแล้วก็ชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็เครื่องหอมครับเป็นอันว่าเสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินลาบปลาดุกด้วยกันโจเด้อเนาะแม่แซมไซโจจาปลากาสกันหนึ่งโดบาท
แต่ซารู้ไหมความจริงใจหาใครเกิน
ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับหนุ่มเสาะกรา
สาวได้มาทักพี่มักถูกหักอกแต่งตัวมาซอโซกระปรกน้องเลยไปซบอกหนุ่มขาว
ตัวพี่มันดำทำเต้นนากีไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้าก็หนุ่มกรุง ก็ได้แต่รอ รอ รอ ก็ได้แต่รอ รอ รอ ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอ สีซอให้เพื่อนฟัง ก็ได้แต่รอ รอ รอ
เป็นแขกเด้อพี่น้อง ก็หาตามบ้านๆ นี่แหละ
น้ำพริกไอ้ลูกโดด ลูกโดด ลูกโดดสี่ต้น เหลือต้นเดียวครับ สี่ห้าต้นรอดต้นเดียว
กัดมะระโชว์
นี่ ต่อ บรรยากาศ
ครับ นี่